สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดู1 Product Design นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชอบธรรมชาติ ชอบเข้าป่าชอบแคมปิ้งนะครับ Product นี้เนี่ยก็เริ่มจากการเป็น Kickstarter ก่อนนะฮะแล้วก็มันย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณสักปี 2019 แล้วแหละก็หลายปีแล้วเหมือนกันแล้วก็ทีนี้แต่ว่าผมดันมาเห็นในเว็บดีไซน์ที่ผมดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยชื่อแบรนด์ว่า Haven นะครับก็ชื่อนี่มันจะคล้ายๆกับ Heaven ที่แปลว่าสวรรค์ แต่ว่าเขาตัดตัว E ออกก็เป็น HAVEN นะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นความตั้งใจของคนก่อตั้งแหละที่อยากจะให้ชื่อเนี่ยมันไปคล้องกับ ความหมายว่าสวรรค์ Heaven นะเนอะเพราะว่าคือเขาอยากจะให้การนอนเนี่ย มันเป็นอีกหนึ่งความสบายความรู้สึกสบายที่เวลาคนไปเดินป่าเนี่ยสามารถจะสัมผัสได้นะครับ ซึ่งคนที่เป็น founder หรือว่าผู้ก่อตั้งเนี่ยก็ชื่อว่าคุณ DerekTillotson นะครับ ก็เขาเริ่มต้นโดยการออกแบบไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยซึ่งผมขอเรียกเป็นภาษาไทยตั้งชื่อให้มันเองเลยแล้วกันนะฮะว่าเต๊นท์ญวนฮะ หลายๆคนอาจจะงงเฮ้ยพี่เต๊นท์ญวนนี่เกี่ยวอะไรกับก๋วยจั๊บญวนหรือเปล่าเป็นญาติกันไหมไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเวียดนามด้วยนะฮะ คือที่เรียกว่าเต๊นท์ญวนเนี่ยเพราะมันเป็น product ที่เหมือนเป็นลูกผสม ระหว่าง tent กับเปลญวนนั่นเองฮะ มันก็ได้ออกมาเป็น product แบบนี้เนอะซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปปี2ปีก่อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีเยอะไหมแต่ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยพอผม search ดูทั้งในประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วในท้องตลาดมีอยู่หลายแบรนด์เลยนะครับแต่แบรนด์นี้เนี่ยความที่เขาโดดเด่นก็คือเรื่องของความเรียบง่ายทั้งในเรื่องของโครงสร้าง ดีไซน์แล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมรู้สึกว่าขั้นตอนที่ใช้ในการ set up หรือว่าติดตั้งขึ้นมาประกอบกันขึ้นมาเนี่ยของเขาดูง่ายชิ้นส่วนน้อยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือผมรู้สึกว่าคือมันดูแบบพกพาได้สะดวกดูเบาแล้วก็ดูน่าจะแบบว่าไม่ได้ยากต่อการ ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราลองไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราจะติดตั้งเจ้าตัว Haventents เนี่ยเราสามารถจะทำได้ยังไงบ้างนะครับเขาบอกเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่ให้มาก็จะมี strap ก็จะเป็นแบบสาย2สายเนี่ยนะครับ พอเราหาเจอจุดกลาง tent ของเราได้เหมาะๆแล้วเนี่ยก็เอาสายเนี่ยไปมัดกับต้นไม้สองฝั่งนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัว body หรือว่าเขาจะเรียกว่าเป็นตัว shell ซึ่งเขาหมายถึงตัวที่มันห่อหุ้มเวลาเรานอนนี่แหละ ตัว body ซึ่งเป็นส่วนหลักเนี่ยเราก็เอาไปคลิปเข้ากับตัว strap หรือว่าสายนะครับ มันก็จะเริ่มฟอร์มมาแล้วเห็นว่าเป็นฟอร์มของเปลญวนแล้วนะครับทีนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเขาจะมีตัวแท่งที่เป็นแบบ lightweight ก็คือแท่งเบาๆเนี่ยนะครับให้เราเอาไปยันไว้หัวท้ายนะครับมันก็จะทำให้ตัว tent ของเราเนี่ยมันดูมีทรงมากขึ้น เหมือนเป็นโครงสร้างนะเป็นแกนให้กับตัว tent ของเรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เขาจะมีเบาะที่นอนที่เป็นแบบเป่าลมมาให้ด้วยนะครับ เราก็เอาตัวเบาะที่นอนเนี่ยมาวาง แล้วก็เขาจะมีมุม4มุมที่ให้เราสอดไอตัวเบาะนี้เข้าไปได้นะครับ เท่านี้ก็คือถือว่าเป็นการเซตที่เรียบร้อยแล้วนะ สามารถจะไปนอนได้แล้วนะครับ ก็ถือว่านอนค่อนข้างสบายเลยด้วยแหละ คือตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะ มีความพิเศษตรงที่ว่าดูค่อนข้างจะแข็งแรงด้วย แล้วก็มันจะไม่ให้ความรู้สึกแบบตกท้องช้าง เหมือนพวกเปลญวนทั่วๆไปที่มันไม่ได้มีเบาะแบบนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมคือสมมติว่าสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ฝนตกหรือว่าหิมะเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีตัวแผ่นด้านบนที่สามารถจะ ติดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถจะดึงมาปิดแบบปกคลุมหมดเลยก็ได้ ตอนกลางคืนก็จะได้นอนแบบสบายใจด้วยนะฮะถือว่าสามารถจะพรางตัวได้ ซึ่งเราสามารถจะม้วนเก็บขึ้นมาด้วยก็ได้นะคะคือเหมือนเปิดบางส่วนปิดบางส่วนอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มันจะมีตัวที่เป็น ตะข่ายเหมือนมุ้งเลยฮะที่สามารถติดเพิ่มได้ด้วย ก็จะช่วยในการกันยุงกันแมลงต่างๆได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเห็นว่าภายใน tent เนี่ยเขามีการออกแบบช่องสำหรับเก็บของได้ด้วยนะครับ ก็จะมีใส่พวกขวดน้ำได้ แต่จริงๆแล้วเราจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะโทรศัพท์มือถือแว่นตาหนังสืออะไรแบบนี้ปลายเท้าเราเนี่ยก็จะมีช่องที่สำหรับวางรองเท้าได้ด้วย ซึ่งนี้ผมว่าก็ดีนะ แทนที่เราจะแบบถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนี่ก็เอามาเก็บไว้ด้านบนด้วยได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปที่ไหนที่แบบว่าเอ๊ะมันไม่มีต้นไม้ ไม่มีเสาอะไรให้เราขึงได้เนี่ย เราสามารถจะวางแล้วก็ set up ให้มันเป็น tent ธรรมดาแบบวางบนพื้นก็ได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เขาก็ทำให้เราดูเนื้อเป็นแบบเอา trekking pole หรือว่าไม้เท้าเดินป่าเนี่ยมาปักไว้2ฝั่ง แล้วก็ในคลิปวิดีโอก็จะโชว์ขั้นตอนการ setting ให้ดูได้เลยว่า สุดท้ายเซตไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นเหมือน tent ธรรมดาเลยที่นอนบนพื้นได้ ทีนี้จุดที่น่าสนใจแล้วผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวเบาะที่นอนที่เป็นแบบเป่าลมของเขาเนี่ยครับ ตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะไอเบาะที่นอนเนี่ยมันเก็บลำบากวุ่นวายหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว เวลาเราไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีแค่ก้อน2ก้อนเลยนะฮะอารมณ์เหมือนให้คิดว่าเป็นก้อนถุงนอน2ก้อน ซึ่งก้อนหนึ่งก็คือเป็นตัว shell เป็น body ไป ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็เป็นเบาะที่นอนนี่แหละครับ ซึ่งตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าวิธีการในการปั๊มลมเนี่ยเราต้องพกเครื่องปั๊มลมแยกไปอีกอันหนึ่งหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วความเจ๋งคือไอ้ถุงที่มันใส่ตัวเบาะที่นอนเนี่ยครับเขาออกแบบให้มันเป็นที่ปั๊มลมเลยฮะ คือเขาบอกว่าเขาทำถุงให้มันเป็นแบบ double layer ครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีการทำรูไว้ด้วย ซึ่งเราสามารถจะเอารูที่มันอยู่ตรงถุงเนี่ยไปเสียบเข้ากับรูของเบาะที่นอนนะครับ เสร็จแล้วจากนั้นก็ปั๊มลมได้เลยฮะจะเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถปั๊มลมได้เลย ซึ่งเขาบอกว่า ต้องใช้เวลาในการปั๊มทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 10-15 ปั๊มก็เต็มแล้วล่ะครับ ก็ถือว่าสบายอยู่เหมือนกันนะไม่ได้เหนื่อยมากนะฮะ ก็จะได้เบาะที่นอนมาแล้ว ซึ่งตัวเบาะที่นอนเนี่ยผมว่าก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันทำให้เกิดความแตกต่างเหมือนกันนะทำให้เรานอนได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเราได้เห็นขั้นตอนในการ set up ติดตั้งเริ่มต้นไปแล้ว ทีนี้ตอนเก็บก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ อย่างที่บอกไปว่าคือมันมีความง่ายมากๆเพราะชิ้นส่วนมันน้อยนะเขาก็มีวิดีโอสาธิตตอนเก็บให้เราดูครับว่าแบบมันค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะ ก็เริ่มจากการถอดแกนออกมา เสร็จแล้วก็ม้วนเก็บเลย ความเจ๋งก็คือเราสามารถจะม้วนเก็บมันทั้งที่มันลอยอยู่ด้านบนได้เลยนะฮะ นั่นหมายความว่ามันจะไม่มีส่วนไหนที่ไปเลอะพื้นดินให้สกปรกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีฝนมันมีหิมะอะไรเงี้ยก็สามารถจะสะบัดได้เลย ตัววัสดุเขามันก็กันน้ำอยู่แล้วนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นเต็นท์ญวนที่ผมว่ามีความพิเศษทีเดียวเลยนะ แล้วก็แหมมันดูน่าใช้งานเลยอะ ราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่ายูโรนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะฮะ ก็ถือเป็นหนึ่ง Product ที่ผมรู้สึกว่าคือมันมีการคิดมาโดยที่เข้าใจปัญหา แล้วก็ มี insight ในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็น่าจะ ไปตอบกับความต้องการของคนที่ใช้งานได้ จริงๆแล้วทางผู้ก่อตั้งเนี่ยเขามีการเขียนไว้อยู่ในเว็บเขานะครับว่าจริงๆเขาอยากจะให้ทุกๆการเดินทางเนี่ยการนอนเป็นหนึ่งไฮไลท์ครับ คือฟังทีแรกก็รู้สึกแปลกนะบอกเอ๊ะจริงๆไฮไลท์มันควรจะต้องเป็นการได้ไปเจอ วิวทิวทัศน์ขึ้นสู่ยอดของยอดเขาอะไรต่างๆหรือเปล่า แต่พอมองในอีกมุมนึงก็จริงๆ ถ้าเราคิดในแง่มุมของเขาเนี่ยก็เขาคงอยากจะให้เรารู้สึกได้ว่าการนอนมันก็สำคัญนะ แล้วก็นอกจากที่เรานอนเราได้recharge พลังเราเพื่อที่จะไปสู้ในวันต่อๆไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรานอนใน spot ที่ดีจุดที่ดีจริงๆเนี่ย วิวที่เรามองเห็นก็แตกต่างกันไป และที่สำคัญคือถ้าเกิดเรานอน ไม่ดี นอนลำบากเนี่ยบางทีอาจจะเกิดการเจ็บปวด หรือว่ากลายเป็นเรื่องร้ายๆที่เจอสัตว์เจอแมลงเจออะไรเข้าไปอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็พยายามคิดเพื่อแบบแหม ดูขายของให้เขาเหลือเกิน จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรสปอนเซอร์อะไรนะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าไหนๆเรามาเล่าแล้วก็พยายามจะ หาแง่มุมในการที่จะพูดถึง product นี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครมีไอเดียต่างๆ ที่แบบแตกต่างก็สามารถจะแชร์มาได้นะครับ โอเคฮะ EP นี้จบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ EP หน้าครับ ไปแล้วครับ